เปิดไว้ 30,000 ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel ครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้มาแล้วเด้อ พ่อน้อยวัวถูกครับพี่น้อง ไผอยากได้ มื้อนี้มีแต่งัวแดงสุดโตเด้อครับเด้อ ไผอยากได้งัวท้อง งัวแม่ลูก รวมไปถึงงัวอนาคตพ่อพันธุ์นะครับเนาะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเด็ดเลยเด้อครับเด้อ ตัวบักใหญ่นะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปแรกนะครับของปี 67 ก็เป็น EP ที่ 77 เด้อครับเด้อพี่น้องครับ พุ้นงัวทางพุ้นก็หลายอยู่นะครับเนาะ มาเลือกมาเบิ่งเอา บุญชูสิพาเบิ่งนะครับเนาะ พิกัดก็อยู่ที่บ้านขวาว ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อ นี่ ทางหลังข้างทางพี้ก็มีนะครับ งัวท้องพี่น้องครับ นี่ เอา ตัวใดสิถึกใจพี่น้องเนาะ ก็บุญชูสิพาเบิ่งแต่ละตัวนะครับเนาะ พ่อน้อยเราอยู่ทางพี้นะครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็จะไปทักทายกับพ่อน้อยกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบุญชู สวัสดีครับ มาแล้วครับเด้อ มาเอางัวปีใหม่แล้ว มาเอางัวถืกๆ ไปเลี้ยงนะครับเด้อ
อันนี้ยังครับนี่
ใบรับประกันครับผม
ซื้องัวจากพ่อน้อยก็มีใบรับประกันนะครับ พ่อน้อยวัวถูกฟาร์มนี่นะครับผม
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ 091 057 7320 นะครับ การรับประกันของเพิ่นก็จะมีประกันขาถกขาถอน 15 มื้อ ประกันซี่โครงสุด ประกันมดลูกออก 15 มื้อ รับประกันท้อง 15 มื้อ หมายถึงรับงัวไปแล้วให้ตรวจภายใน 15 มื้อนะครับเด้อ
ครับผม
แล้วก็รับประกันพวกหน้าด่างหางดอกนี่ตลอดไปนะครับเนาะ เบอร์โทรก็ได้แล้วนะครับ
ครับผม
เอาตัวแรกเลยครับพ่อน้อย
แรกครับ ตัวแรกแหกหมานครับผม
ตัวแรกแหกหมานนะครับพี่น้องเด้อ
สาวท้องแรกครับผม
งัวท้องแรกนะครับเนาะ
สาวท้องแรก
สาวท้องแรกเด้อพี่น้อง ผมยังอ้อมทางพี้กัน อึ๊บ งัวสาวท้องแรก
ครับ
โอ้ ตัวใหญ่อยู่ตัวละพี่น้องครับ ตัวนี้ท้องพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้องช็อกโกแลตครับผม
ท้องช็อกโกแลตเด้อครับพี่น้อง ท้องจักเดือนละครับ
5 เดือนกว่าครับ
จักเดือนก่อน
5 เดือนกว่าครับผม
5 เดือนกว่า อันนี้ประกันท้องให้เนาะ
รับประกันท้องครับ
ท้องแรกยาวเด้อครับ ตัวนี้แดงดี
สูง 148 ครับ
148 ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
37 ครับผม
37 นะครับพี่น้อง เดี๋ยวได้ให้เบิ่งถ่ายยางนะครับ 37 เบิ่งมุมนี้บัดนี้ นี่แหละ
อันนี้มีเสือก อันห้อยเสือกหันขานิดนึงนะครับแต่ว่าหายแล้วล่ะครับ
อ๋อ หายแล้วนะครับเนาะก็สิมีแต่ห้อยเสือกไอ้หะขานิดนึงนะครับพี่น้องครับ
ครับผม อย่างอื่นบ่มีตำหนิครับผม
ตัวนี้เป็นบราห์มันหูสั้นนะครับพี่น้องในราคา
หูสั้นครับผม
37,000 นี่ต่อรองเอา
รับประกันท้อง
ประกันท้อง พ่อน้อยส่งฟรีฮอดไสครับ
ส่งฟรี 100 โลครับผม
อันนี้คือส่งฟรีให้ 100 กิโลนะครับพี่น้อง
ครับผม
นี่ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
มีตำหนิครับผม
เออ ตำหนิบ่มี เดี๋ยวให้เบิ่งทางขวาของงัวนะครับ เบิ่งมุมนี้บัดนี้
เดิน นะครับเนาะ เดิน เดิน เออ เดิน
เบิ่งมุมนี้นะครับเนาะ นี่ตัวใหญ่เด้อครับ ในราคา 37 นี่พี่น้อง
ครับผม
สูง 147 148 น่าจะได้นะครับ นี่เบิ่งท่าย่างบ่มีปัญหา เดี๋ยวบุญชูสิเบิ่งทางขานะครับเด้อพี่น้องครับ ว่าฮอยเชือกฮัดขาเป็นจังไดนะครับเนาะ
ครับ อันเดิน
เล็บบ่มีปัญหานะครับ
เดินนะลูก อ่ะ
เดิน เดินลูก เดิน
เอาเคียงหลายจนบ่เดินบาดนี้
บ่เดินนะครับ
เดินนะลูก เดิน
นี่ นี่ นี่ก็ที่มีส่ำนั้นแหละพี่น้องครับ
แค่นี้ครับ
ขาด้านซ้ายเท่านั้นแหละ
ครับผม
หายแล้วล่ะครับ มีแต่ฮอยซื่อๆ
เออ
37 เอาเบิ่งมุมนี้อีกเทื่อหนึ่ง ครับ ตัวใหญ่ตัวยาวเลยล่ะครับ ในราคาหลักสาม อันนี้คือ เอา ถือว่าไปต่อได้นะครับเด้อ
ครับผม
เออ นะครับ เอาเบิ่งด้านหน้า
สวยๆ หน้าหวานๆ
อันนี้ละเปิดศักราชใหม่ตัวแรกนะครับ ครับผม งัวท้อง 30,000 กว่านี่ได้บักใหญ่ ดูมุมสูง เบิ่งมุมกว้างๆ ไกลๆ นำ ให้เห็นทุกมุมครับ
เดินลูก เดิน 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 เออ เดิน เออ
มาเบิ่งตัวจริงได้นะครับเด้อพี่น้องครับ
สวยๆ ได้ครับ
ตัวแรกเดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวที่สองครับ ตัวต่อไป
ตัวที่สองครับผม ตัวที่สองก็วัวท้องเหมือนกันครับ
นี่ ตัวที่สองกะงัวท้องคือกันนะครับเด้อ นี่นะครับ ตัวนี้งัว
งัวท้อง
งัวท้องคือกันนะครับ ผม ท้องพ่อได้ครับตัวนี้
ท้องช็อกโกแลตเหมือนกันครับผม
ท้องช็อกโกแลตเด้อครับเด้อ
ท้องช็อกโกแลต 7 เดือน
7 เดือนแล้วนะครับเนาะ
ครับผม สูง 142 ครับ
สูง 142 นะครับเด้อ เออ นี่นะครับ สูง 142 นะครับ
เอาลูก เออ
เอาตัวนี้ก็ใหญ่หนาลึกคือกันครับ
ใหญ่หนาลึก
ใหญ่หนาลึกคือกัน
อันนี้ลูก เออ
เดี๋ยวอวยใส่เสียงครับ เออ นี่ สูง 142
ครับผม
ตัวนี้ท้องช็อกโกแลตจักเดือนแล้วก็
ท้องช็อกโกแลต 7 เดือนครับผม
7 เดือนนะครับพี่น้องอ่ะ
ครับผม
ท้องช็อกโกแลต 7 เดือน
ครับผม
ลูกใดครับนี่
เปิดไว้ 37 100 ครับ
เปิดไว้ 37 กับอีก 100 นะครับพี่น้อง
ครับ
ผม เออ บ่ให้มันซ้ำกันเดี๋ยวพอหน่อยเร็ว 100
เอาเกินมันจังสิบ่หลงกัน
เออ 37 100 นะครับพี่น้อง ครับผม ครับ เอาตัวนี้นี่ ลูกที่เท่าไหร่ครับ
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวสองนะครับพี่น้อง
ครับผม
นี่ละเป็นงัวบดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวบดนะครับเนาะ
ครับ บดครบเครื่อง
แข้งขาดำนะครับ
ครับ หูครับหูเชื่องๆ
ก็สิย่างอ้อมเบิ่ง
ครับ
มุมกว้างๆ ให้นะครับเนาะ นี่หูเชื่องๆ เออ นี่เป็นเครื่องดำนะครับเนาะ
ครับผม
เออ นี่ เออ ไม่มีครับ นี่เบื้องข้างขวาของงัวนะครับเนาะ
พอหยุด สต็อปลูก เออ
ปล่อยเลยครับบัดนี้ นี่ อยากได้เมาครับพี่น้องครับ 37 ตัวอ้างง่ายๆ นี่แหละครับผม นี่นะครับ เบอร์ 2 เบอร์ 3 อยู่ไสครับ
ครับ ตัวที่สามเบอร์นี้ครับ
เออ เดี๋ยวยังเบิ่งเบอร์ที่ 3 นะครับเด้อ
สูง 150 บวก
สูง 150 บวกตัวที่สาม เอ้า นี่เหลือ 37 100 ตัวนี้สูง 150
ครับผม
บวกนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวที่สามตัวนี้ก็ใหญ่ยาวคือกันครับ
ครับผม ท้องพริกแดงครับ
ตัวนี้ท้องกับพริกแดงนะครับเด้อ
ครับผม
เบิ่งมุมนี่จักเดือนละครับ
7 เดือนกว่าครับ
ท้อง 7 เดือนกว่า
ครับ
ลูกใดครับ
ลูกอันงวดที่ตัวลูกที่สองครับผม
ลูกที่สอง สูง ครับผม 150 ตัวนี้พ่อน้อยเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 37,100 ครับ
37 กับอีก 100 คือกันนะครับเด้อ ขอบหูดำโบดนะครับเด้อ นี่แหละ นี่ แต่ว่าเขา
มันสิตรงกับตัวนี้เนาะ
ส่ำกันนะครับเนาะ
ส่ำกัน เอา ส่ำกัน
นี่ แต่ว่าเขาก็สิไปได้ตัวใหญ่นะครับ ลำตัวดีนะครับเนาะ
สูง 150 ครับ
บราห์มันหูสั้น 150 ครับ นะครับ
ครับผม
พ่อน้อยจับอวยมาข้างนี้บัดนี้
มาทางนี้ลูก
เออ นี่นะครับเด้อ
มาทางนี้ลูก ให้พ่อน้อย มาทางนี้ลูก มา มาทางนี้ลูก มาทางนี้ เออ
นี่นะครับ
เออ
นี่เบื้องข้างขวานะครับเนาะ
เออ
อ่ะ นี่ ตัวนี้นะครับ อ่ะ ตัวใหญ่ๆ นี่แหละครับผม 37 กับอีก
ยาวครับ ยาว
100 ใหญ่แล้วก็ยาวพร้อมนะครับเนาะ
มาทางนี้ลูก
เออ อ่ะ เดินเบิ่งท่ายางครับผม
เอา เดินสิลูก เดินสิลูก
เออ อ่ะ
เดิน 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 เดินมาทางนี้
ครับพี่น้องครับ
เออ เดิน เออ
เออ นี่เบิ่งท่ายางนะครับเนาะ
มาทางนี้
อ่ะ นี่นะครับ เครื่องบดนะครับเด้อ
บด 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 บดเข้มครับ บดเข้ม
อ่ะ บดเข้มนะครับเนาะ ตัวใหญ่ๆ ยาวๆ นี่แหละพี่น้อง
ครับผม
นี่ เลือกชมเบิ่งเอานะครับ
ครับ
เบิ่งมุมนี้นะครับ นี่ เอาเล็บสั้นๆ นี่แหละครับผม อ่ะ ผู้ใดหาอยู่ตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง
ครับผม
นี่เบอร์ 3 แล้วนะครับเนาะ
ครับ
เบอร์ที่ 3 เออ อ่ะ นี่แหละ 37,100
ครับผม
อ่ะ ใหญ่ครับว่าพี่น้อง นี่หางบ่ดอกบ่แซมนะครับ เอาเบิ่งหาง
รับประกันครับ
เบิ่งโคนหางนะครับ
สวยๆ ครับ
เออ นี่
ไม่ดอกไม่แซมครับ
นี่เบิ่งเอาใกล้ๆ นี่แหละครับ
จิ้มก็สวยๆ ครับ
นี่ สามเบอร์แล้ว เบอร์ที่ 4 เบอร์ไหนครับ
เบอร์ที่ 4 ครับ ท้องเหมือนกันครับ
อ่ะ เบอร์ที่ 4 ตัวพุ่นนะพี่น้องครับ เดี๋ยวผมเบิ่งมุมกว้างๆ กัน อ่ะ ตัวที่ 4 นี่ต้องบอกว่าหนาตัน จะไปเบิ่งกันนะครับ
ครับ
ตัวนี้ท้องนะครับเนาะ หนาตันแดงดี
ท้องณเดชน์ 5 เดือนกว่าครับ
ท้องณเดชน์ 5 เดือนกว่าเด้อครับเด้อ
ครับผม
อ่ะ ตัวนี้ต้องบอกว่างัวที่ลึกที่ลามดีนะครับ
ครับผม
อ่ะ หน้าขาวๆ นี่คือมันหม่นดินซื่อๆ เด้อครับพี่น้อง
หม่นดิน
หม่นดิน เอาท้องณเดชน์จักเดือนแล้วครับ 5 เดือน
5 เดือนกว่าครับ
5 เดือนกว่านะครับเนาะ
ครับผม
เออ นี่มุมนี้ สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
สูง 140 พอดีครับ
140 พอดีเลยครับ ครับผม พี่น้อง คือเพิ่นวัดให้แล้วตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ครับ เปิดไว้ 39 ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 39,000 เด้อพี่น้องครับ
ครับผม
หางกันยาวๆ เอาเบิ่งมุมนี้แล้วนะครับ เบิ่งความสมส่วนเอามุมนี้นะครับหนอกตั้งหลังตรงส่ำใดเบิ่งเอามุมนี้นะครับ
สวยๆ
อ่ะ ดูมุมสูงขึ้นมาอีก ปล่อยเลยครับ นี่
เอาทางนั้น
นะ เออ นี่ นี่นะครับเด้อ อ่ะ เบิ่งหน้าบัดนี้ อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งด้านขวานะครับเนาะ เออ
อันนี้ลูก
สีกะบ่ปานบ่ด่างเด้อครับเด้อ
ครับ
อ่ะ นี่ เดี๋ยวได้เบิ่งท้ายยางครับพี่น้อง อึ๊บ เออ นี่ เบิ่งทางขวาเด้อครับเด้อ นี่ ทางขวาของงัวนะครับ เออ เบิ่งท้ายยางไปบัดนี้ เออ โค้งไปเลย เดี๋ยวเบิ่งมุมกว้างไกลๆ ครับพี่น้อง อ่ะ ปล่อยเพิ่นย่างแล้วครับบัดนี้ เออ เดินไปลูก เดินไป
เดิน เดินมาลูก เดินมา
เดินมา
เดินไป เดินไปลูก เดินไป เดิน เดิน เดิน
นี่นะครับ
เดิน เดิน เออ
อันนี้ไล่ให้เบิ่งทางขวาซื่อๆ ดอกพี่น้อง นี่
เออ
เบิ่งด้านขวาเท่าไหร่ก็ 30,000
9,000
39,000 เด้อพี่น้องครับนี่
ครับผม
ท้อง โคนหาง
รับประกันท้อง
ใหญ่ๆ ประกันท้องนะครับเนาะ
ครับผม
เออ อ่ะ เบิ่งชัดๆ เบิ่งเล็บใกล้ๆ บัดนี้พี่น้อง นี่เล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะ
ครับ
เอาใหญ่ สี่เบอร์แล้วพี่น้อง
ตัวที่ 5 ครับ
ต่อไปสิพาไปเบิ่งเบอร์ที่ 5 อยู่ทางนี้นะครับ ตัวหนาคือกัน เดี๋ยวหมู่ไอ้แม่ลูกอยู่ทางพี้หรือพ่อพันธุ์นี่จั่งเบิ่งกันเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับ หลายอยู่ครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวที่ 5 นะครับ ตัวนี้ก็บักใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับ ตัวนี้ใหญ่เลยล่ะ สีแดงดีพร้อม หน้าโหนกๆ นี่ โอเค ตัวนี้แดงใหญ่ ท้องกับพ่อใดครับ
ตัวที่ 5 ท้องช็อกโกแลตเหมือนกันครับ
ท้องช็อกโกแลตเด้อครับพี่น้อง
7 เดือนกว่า
ตัวนี้ท้องช็อกโกแลต 7 เดือนกว่า
ครับผม
นะครับ ลูกใดครับนี่
ตัวที่ 2 ในท้องครับ
ลูกตัวที่ 2 ในท้องนะครับเนาะหน้าโหนกๆ
ครับผม ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง 150 ครับ
สูง 150 เด้อครับพี่น้อง
ครับผม
โอ้ ตัวนี้ใหญ่หนาครับ เดี๋ยวพี่น้อง ให้น้องเขานิ่งๆ จักหน่อยก่อนนะครับ นี่ หูดำนะครับเนาะ หูสั้นพร้อมนะครับ นี่ ตัวนี้ใหญ่เลยแหละครับ หางลามๆ เหง้าหางก็ใหญ่
งามๆ ครับผม
เนาะ แล้วที่ถามราคาให้
ครับผม
เดี๋ยวเด้อ มันจอดข้างในกันพี่น้อง
อยู่เฉยๆ ลูก อยู่เฉย
หยุดก่อน หยุดก่อน อึ๊บ หลังเปๆ
อยู่เฉยๆ ลูก อยู่เฉย
อ่ะ
เอา อยู่เฉยๆ หยุด สต็อป
ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
43 ครับผม
ตัวนี้ 43,000 ใหญ่เด้อครับเด้อพี่น้องครับ ครับ เอาเบิ่งมุมนี่ 43,000
รับประกันท้อง
แข้งขาข้อขาดำ ประกันท้องให้
ครับผม
นะครับ มาเบิ่งตัวจริงอีกทีหนึ่งเอานะครับ นี่ 43,000 เบิ่งมุมนี่
ครับ
ตัวนั้น สวยๆ 37,000 เอาตัวนี้ 43,000 ตัวใหญ่เลยแหละครับผม
หนาๆ
อ่ะ นี่
ใหญ่
จอดไม่รู้นี่เบื้องหลังเอานะครับ
ด้านหลัง สวยๆ
อ่ะ นี่แหละครับเด้อ ท้องจักเดือนก็ 7 เดือน
7 เดือนครับผม
7 เดือนนะครับ นี่ อ่ะ นี่ อ่ะ นี่เบิ่งมุมนี่นะครับเนาะ
เสือกกินดังนิดนึงนะครับ
ตัวนี้เสือกกินดังนิดนึงว่าซั่น
เปลี่ยนให้กว้างๆ แน่แล้วล่ะครับ ครับ
อ่ะ ห้าเบอร์แล้วพี่น้องครับ งัวท้อง
ตัวที่ 6
ใหญ่ๆ เลย
สุดหล่อ สุดหล่อ
ตัวที่ 6 นะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหนุ่มหล่อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลุกขึ้นนะครับเนาะ จูงออกมาชมชัดๆ ไปเลย เห็นแล้วครับเด้อ อันนี้มีหนุ่มหล่อตัวนี้บักงามนะครับ ตัวอย่างลึกผู้ใดหาอยู่นะครับ เบิ่งแต่ละตัวนะครับ
อ่ะ ลุกขึ้นนะ ลุกลุกขึ้นนะลูก
นี่ อ่ะ ลุกขึ้นลูก ลุกขึ้นเร็ว
เก่งมาก เก่งมาก
ให้มา แดดๆ ใส่ให้เบิ่ง
มา มานี่ มา มา มานี่ลูกมา
นี่นะครับ เดี๋ยวจั่งให้พ่อน้อยจับให้เบิ่งดีๆ อึ๊บ ลงไปนะครับเนาะ
เดี๋ยวมาทางนี้ มาทางนี้ลูก
อ่ะ
มานะ เดิน
เดิน เดิน ลงไปเลย
พอ เอาเดิน อยู่เฉยๆ ลูก
ตัวนี้งามนะครับเด้อพี่น้องครับ
ลูกมัทาดอร์ 7 เดือนครับผม
ลูกมัทาดอร์ 7 เดือน โอเค
ครับผม
จอดนะครับเนาะ ลูกมัทาดอร์ 7 เดือน สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง 130 บวกครับ
สูง 130 กว่าเด้อครับเด้อ
ครับผม
130 กว่า นี่นะครับ
น้อยๆ
เขาให้ได้ว่าตัวสีแดงใหม่ครับ ครับผม
แดงใหม่ครับ
อ่ะ
ครับผม
นี่แหละ เอา เดี๋ยวให้เพิ่นยืนดีๆ นะครับเนาะ
ครับ
หนังคอบักหนาเลย บ่มีปาน บ่มีด่างเลยเด้อครับเด้อ ครับผม ตัวนี้ เพิ่นยืนบ่ดีซื่อๆ เอา ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 29 ครับ
29,000 พี่น้องครับ
ครับผม
29,000 เฮ็ดเขาให้แล้วนะครับเนาะ เบิ่ง
เขาสวยๆ
แผ่นหลัง
ตั้งๆ นะครับ หลังตรง
สูง 130 กว่า
ครับผม
นี่หน้าตาเด้อครับเด้อ เบิ่งมุมไกลๆ นะครับ
เดินมาเนี่ย เดินบ่ เดิน เดินหน่อยลูก เดินหน่อย เดิน
เบิ่งอีกข้างหนึ่ง
เดินหน่อย เออ เดิน เดินทางนี้ ทางนี้
เบิ่งข้างขวาครับบัดนี้
เดินทางนี้ลูก เออ
โอเค
เออ พอ หยุดสต็อปบัดนี้ หยุดก่อน หยุดสต็อปลูก
นี่นะครับ ข้างขวาบ่มีปานบ่มีด่างนะครับผม
เอ้ย บ่หยุดสต็อปให้เลยเว้ย
จอดบัดนี้
เอา นะ นี่นะ
ปล่อยเลยครับ ให้เพิ่นย่างเลย
เอาย่างมาดีกว่า
ตัวนี้ 29,000 นะครับเด้อ ตัวงาม
อยากได้พ่อพันธุ์งามๆ เลยครับ เดินหน่อยลูก เดินหน่อย
มาเอา นี่ พ่อพันธุ์ตัวงาม
พอ พอ ไป เออ พอ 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 เอาหยุดสต็อป เออ
จริงๆ ตัวงามเด้อครับพี่น้อง มันทั้งยืนบ่งามซื่อๆ
ครับ
นี่ นี่แหละ เอา 29,000 ตัวเนาะ
ครับผม
เบิ่งไกลๆ เอาเบิ่งไกลๆ บัดนี้ เออ โอเค เออ นี่ นี่แหละครับ 29,000 นะครับ เอามาเอาผู้ใดหาพ่อพันธุ์อยู่นะครับ ก็ถือว่าบ่น่าพลาดแล้วครับผม เดี๋ยวเบิ่งคู่ต่อ ตัวต่อไปครับ <coughs> นะ นี่ตัวต่อไปก็เป็นแม่ลูกเด้อครับเด้อพี่น้อง เป็นแม่ลูก เดี๋ยวสิไล่ไปใส่แม่เพิ่นนะครับเนาะ เออ ไปแล้ว
โอ้ย
ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้องเด้อ
ลูกตัวแม่
อันนี้เบอร์ใด
เบอร์ที่ 7 ครับผม
เบอร์ที่ 7 เด้อครับพี่น้องครับ แม่นี่ก็ไซส์ใหญ่เด้อล่ะพี่น้องครับ
ครับผม
เออ เบอร์ที่ 7 นะครับ นี่แม่เพิ่นนะครับเด้อ ตัวบักใหญ่
ครับผม
สูงน่าจะ 150 ได้
สูง 150 ครับผม
150 นะครับเนาะ เป็นลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ ลูกพริกแดง 5 เดือนครับ
ลูกพริกแดง 5 เดือนแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
พริกแดง 5 เดือน
ครับผม
นี่แหละ
แม่ท้องว่าง
ตัวแม่ แม่ท้องว่างอยู่เด้อ
ครับผม
ลูกแรกแม่นบ่นี่
แม่นครับ ลูกแรกครับ
ลูกแรกเด้อครับพี่น้องครับ นี่ตัวลูกเพิ่นนะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวมันสุดสิ เบิ่งทางนี้นะครับ เดี๋ยวพยายามไล่ไปทาง
มาทางนี้ลูกวะ
พี่น้องจะได้เห็นชัด เออ
เออ
ลูกไปทางพี่ อึ๊บ <coughs> เห็นละ เออ นี่นะครับเด้อ ตัวลูกตัวแม่
ครับ
ใหญ่ๆ มาเบิ่งว่าเพิ่นจะเปิดจะฮ้องไว้เท่าใด เดี๋ยวนะครับเด้อ เออ
เอาเด้อ
คู่นี้ เอา
เออ เอา
คู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
40,000 ครับ
40,000 ถ้วน
ครับ
40,000 ถ้วนนะครับพี่น้องปล่อยเลยครับบัดนี้
ครับผม
40,000 ถ้วน เอาเบิ่งลูกชัดๆ บัดนี้ ยามมันยืนนะครับเนาะ 40,000 ถ้วน เป็นแม่โบด ลูกโบดนะครับเด้อ ลูกแดงเข้ม เอาต่อหลุดสี่ได้บ่ ก็พอเอาอยู่ดอกพี่น้องครับมันตัวใหญ่
ครับผม ครับ
แม่ไซส์ 150
ครับผม
นะครับ เออ นี่ เบิ่งมุมนี่นะครับ ตัวใหญ่ๆ เลยล่ะ
สวยๆ
40,000 นะครับ
ครับผม ทางนี้ลูก
เอาเบิ่งมุมนี่นะครับ ยืนเฮียงกัน เออ นี่ อ่ะ 40,000 ถ้วนๆ อ่ะ มาเลือกเอาครับพี่น้องครับ ตัวต่อไป คู่ต่อไปครับ
ตัวที่ 8 ครับ
เบอร์ที่ 8 โอ้ คู่นี้นะครับ อันนี้เป็นแม่ลูกกันบ่ครับเนี่ย
แม่ลูกครับ
อันนี้แม่เพิ่นนะครับเด้อ
เออ
ลูกทางหลังพี่
ลูกช็อกโกแลตครับ ลูกอะ
ลูกของช็อกโกแลต เดี๋ยวให้เพิ่นไล่มานะครับเนาะ เออ
เอา
ลูกของช็อกโกแลต อันนี้งัวไหนมันหยอกกันนะครับ ที่ไงๆ นี่พี่น้อง เออ อ่ะ ลูกของช็อกโกแลตนะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ ตัวงามตัวละ เดี๋ยวเด้อ
ลูกช็อกโกแลต
หามุมกัน ลูกช็อกโกแลตจักเดือนล่ะครับ
ลูกช็อกโกแลต 5 เดือนครับ
ลูก 5 เดือนแล้วเด้อพี่น้องครับ
ครับผม
อันนี้แม่ท้องไปนี่
แม่ผสมมันช็อกโกแลตคือกันครับ ได้เดือนหนึ่งครับ
ผสมช็อกโกแลตได้เดือนหนึ่งนะครับ
ครับผม
แม่สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
แม่สูง 146 ครับ
แม่สูง 146 เด้อครับเด้อ
ครับผม
แม่สูง 146 แดงดีเด้อล่ะ ให้ลูกงามพร้อม
แดงดี
ช็อกโกแลตนะครับเนาะ
ครับผม
แม่สูง 146 นะครับ เออ นี่แหละตัวแม่เพิ่น เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกมาใส่กันเนาะ
อันนี้ลูกมาพี่ เร็วๆ เออ
นี่ตัวงามเลยแหละครับผม นั่น คุณนะครับเด้อ ตัวแดง ตัวแดงเข้มเด้อครับเด้อ ลูกเพิ่นน่ะ
ตัวแดงเข้มนะครับนี่ ตัวนี้นะครับ
ตัวแดงเข้ม เดี๋ยวให้เพิ่นไล่มาทางนี้ เออ มาทางนี้ลูกมา เออ นี่มา เฮียงกันเลยบัดนี้
เอาเฮียงกันแล้ว
เอา คู่นี้เด้อครับเด้อ ลูกช็อกโกแลต
ครับ
เอา เปิดเท่าไหร่ครับคู่นี้
49 ครับผม
49,000 เด้อครับเด้อ อย่างงามนะครับเอา
ครับผม
ผู้ใดหาแบบนี้อยู่ 49,000 ลูกของช็อกโกแลตตัวแดงดีเลย อ่ะ นี่ ให้เบิ่งรวมๆ ก่อนเนาะ เบิ่งมุมนี่นะครับ นี่ 49,000 อ่ะ เป็นตาเอาคักบ่ นี่ เขาเฮ็ดให้แล้วเด้อครับพี่น้อง
เขาเฮ็ดให้แล้วครับผม
แดงใหม่ เอา 49,000 ก็พอเอาเลยล่ะพอต่อเอานะครับเนาะ
ครับผม จักหน่อยลูกมันก็ได้
ผู้ใดมีงบ 20,000 กว่าแล้วครับ 40,000 กว่านะครับ พี่น้องครับ มาหาเอา
สวยๆ
อ่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งหางเบิ่งท้ายนะครับ นี่ 40,000 กว่า ลูกนี่เหง้าหางบักใหญ่เลยนะครับเนาะ อ่ะ ลูกก็ 120 กว่าแล้วส้นสูง
ครับ
อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ 49,000 อ่ะ เบิ่งชัดๆ พวกกีบเล็บแข้งขานี่บ่มีปัญหานะครับเด้อ ทั้งเล็บแม่เล็บลูกนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่ดูมุมนี้ บ่มีปานบ่มีด่าง เอา
ครับ
จะพาดูคู่ต่อไปครับ
คู่ที่ 9 ครับผม
คู่ที่ 9 อันนี้ก็ลูก
ครับ ลูก CY133 ครับ ลูก
ลูก CY133
ครับผม
เป็นลูก
แม่สาวท้องแรกครับ เอ้ยแม่สาวลูกแรก
เป็นลูกแรก เออ สาวลูกแรก
เออ ลูก 5 เดือน
ลูก 5 เดือนแล้วนะครับ ครับผมน้องครับ
พี่ ครับผม
CY133 เนาะ
ครับผม
เออ เอาเบิ่งแม่ก่อนนะครับพี่น้อง แม่ทันผสมแม่นบ่ครับ
แม่ทันผสมครับ
แม่ทันผสมนะครับ พี่น้องครับ นั่นน่ะลูกเพิ่นพี่น้อง ลูกประมาณ 5 เดือนเนาะ
ครับผม
ลูก CY133 เฮ็ดเขาให้แล้วคือกัน
แม่นครับ
นะครับ
งัวลูกแรกครับ
นี่งัวลูกแรกนะครับ
ครับผม
เออ นี่เด้อ อ่ะ นี่แหละลูกเพิ่น เห็นนะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ ผมหามุมถ่ายพี่น้อง เห็นชัดบ่ ลูกมันยืน
ลูกมันยืน
แป๊บหนึ่ง เออ
เอา แน่ ได้ของ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเด้อ รอจักหน่อยก่อน รอจักหน่อยก่อนนะครับเนาะ
เออ
สิบ่เห็นชัด เออ ต้องลูกมาอยู่ทางพี้
เออ เอา ของเสียก เอา
นี่นะครับเด้อ อ่ะ เดี๋ยวเด้อ อึ๊บ
เออ เอา
เอา
เอามาเลย
เออ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เออ ไหนทางเขียว อ้าว เอา คู่นี้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 39,500 ครับ
คู่นี้ 39,500 เด้อครับเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะย่างย้อนแสงให้เบิ่งเด้อพี่น้อง 39,500 นี่เด้อตัวลูกเพิ่น
ครับผม
ตัวใหญ่เลยแหละครับ ตัวงามพร้อมนะครับเนาะ
แม่สูง 140 บวกบวกครับ
แม่สูง 140 กว่านะครับ
ครับผม
เออ เดี๋ยวผมจะไล่ไปทางพุ่นไปบ่ นี่นะครับเด้อ ตัวลูกเพิ่น
ครับ
แม่สูง 140 กว่านะครับ ครับผม เนาะ อ่ะ นี่หน้าตาลูกเพิ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปทางพุ่น
สาว
เออ ลูกแรก โอเค
ครับ
อ่ะ นี่ อ่ะ สามเท่าไหร่ก่อน
39,500 ครับ
นี่นะครับเด้อ 39,500 เบิ่งลูกชัดๆ บัดนี้ครับผม
ลูกหนังตึงๆ อยู่ครับ
ลูกโตหนาเลยแหละครับผม
ครับผม
39,500 นะครับเนาะ
ครับผม
นี่ 39,500 เออ ยังมาเบิ่งบุญชูเถอะลูก หันหน้าทางพุ่น เออ จะเห็นชัดๆ เนาะ นี่แหละ เป็นโบสทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะ นี่แหละ 39,000 อ่ะ เบิ่งแม่ข้างนี้ครับ นี่ 39,500 เด้อครับเด้อ อ่ะ เห็นชัดบ่ อ่ะ นี่นะครับ เบิ่งแผ่นหลัง
สวยๆ
อ่ะ สวยๆ นะครับเนาะ
งัวลูกแรก
อ่ะ งัวลูกแรก
จ่อยจักหน่อยแม่ลูกกินนม
เบิ่งทางนี้ อ่ะ ลูกงามเด้อครับพี่น้อง
ครับ ลูกงามอยู่ครับ
คู่ต่อไปครับผม
ครับผม คู่นี้ครับ
คู่ต่อไปนะครับ
คู่นี้หัวหลุนทั้งแม่ทั้งลูกครับ โล้นธรรมชาติครับผม
อันนี้หัวโล้นทั้งแม่ทั้งลูก
ครับผม
เป็นโล้นธรรมชาติ
ครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกแม่นบ่
ครับผม
ลูกมันตัวพุ่นบ่ครับ
ลูก แม่นลูกโคมโตมาครับผม
โอ้ ลูกโคมโตมาเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวจะพาเบิ่งไอ้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมดึงมาทางนี้ก่อน อึ๊บ มาลูกมา อึ๊บ เออ นั่นนะครับเด้อ ตัวลูกเพิ่นนะครับเนาะ ตัวลูกเพิ่นไปทางพุ่น
ว้า ย่างไปแล้ว
อ่ะ ไปแล้ว
ไปทางพุ่นแล้ว
ลูกจักเดือนเหรอบุครับ เดี๋ยวได้ให้มาหาแม่กัน
5 เดือนคือกันล่ะครับ ประมาณ 5-6 เดือนนี่แหละครับ
ลูก 5 เดือน
5 เดือนนี่แหละ ประมาณนี้
แม่ท้องว่างแม่นบ่ครับ
ครับผม แม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่าง ลูกแม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
แม่สูง 140 ครับ
แม่สูง 140 เด้อครับ เอาแม่ก่อนก็ได้พี่น้องครับ
ครับผม
แม่โล้นธรรมชาติ
ครับผม
ลูกแรกเนาะ
ครับผม หัวลูกแรกครับ
ลูกแรก บ่ทันได้ทับเด้อครับพี่น้อง
ข้างๆ เพิ่นนี่หะรถเด้อครับนี่
เออ ข้างสะโพกตัวนั้นหารถซื่อๆนะครับ
หารถซื่อๆ ครับ
ลูกก็โตดีดอกพี่น้องครับ
ตัวดีความโตมากครับ
เดี๋ยวเด้อ
อันนี้ลงมาทางนี้ เออ
เออ เออ
เออ บ่อยู่
คู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
39 ครับ
คู่นี้ 39,000 เด้อพี่น้อง
ครับผม
39,000 นะครับเนาะ เดี๋ยวเด้อ โอ้ย ลูกไปใส่แม่กันพี่น้อง
เออ
39 นะครับ
เออ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เอาจอดกันลูก
จอดบ่จอด
บ่จอด 39,000 นะครับพี่น้องครับ เอามาเบิ่งตัวจริงเอานะครับพี่น้องครับ เออ พยายามแล่นลันแล้ว
บ่จอด ลูกงัวตึก งัวน้อยมันหลาย
ตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปนี่ครับ
ตัวนี้ต้องบอกว่าแม่ย่างใหญ่ย่างถึกนะครับเนาะ แม่ยังไง อันนี้เป็นแม่ลูกนะครับ
แม่ลูกครับ
นี่นะครับเด้อ ตัวนี้พี่น้อง ย่างลามนี่แหละ ลูกตัวแม่พร้อม
ลูกตัวแม่
นะครับเนาะ
ลูกวีโก้ 2 ล้านครับ
ลูกวีโก้ 2 ล้านตัวแม่
ครับผม ตัวแม่
เอาพ่อน้อยไปไล่ลูกมาครับ
เดือนกว่าครับ
นี่นะครับเด้อ
เออ ไปลูกไป ไปอยู่กับแม่ลูกไปเออ
นี่
ไป
แม่เป็น F2 พร้อมตัวนี้
เป็น F2 แต่ว่าบ่ได้ใบครับ
บ่ได้ใบ
บ่มีใบครับ
วีโก้ 2 ล้านนะครับ
ครับผม
ลูกที่ใดของแม่นี่ครับ
ลูกงัวลูกแรกครับผม
เป็นงัวลูกแรกเด้อครับเด้อเอาเบิ่งท่านี่
ครับผม
ผู้ใดเห็นบ่ทันก็จัง ครับ เอาอีกทีหนึ่งนี่ วีโก้ 2 ล้านเฮ็ดเขาให้แล้วนะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่ตัวแม่ เออ
วีโก้ 2 ล้าน ทำเขาให้แล้ว เออ
นี่ตัวแม่นี่ปานเลือดร้อยครับผม
ครับผม
ย่างไอ้ลึกย่างแดงเลยนะครับเนาะ
เพิ่นตีเบอร์มาแล้วล่ะครับ แต่เบอร์อันนั้น 2 แต่ว่าแฮงบ่มีอันเอกสารครับ
ตัวย่างลึกนะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเพิ่นจะเปิดจะฮ้องไว้
ครับผม
เท่าไหร่เด้อครับเด้อพี่น้อง
แม่สูง 140 ครับ
แม่สูง 140 นะครับ
ครับผม วีโก้ เดือนกว่า วีโก้ ครับผม
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ผมมาใส่กันครับพี่น้องบ่เห็นงัว
ครับผม ไปลูกไป
นี่
ครับ
คู่นี้พ่อน้อยเปิดที่เท่าไหร่ครับ
49 ครับ
อันนี้คู่นี้ 49 เด้อครับเด้อ 49 นะครับเนาะ ใหญ่ๆ นี่แหละครับผม เดี๋ยว
เออ สวยๆ เดินมาลูก เดินมาทางนั้นลูก
49,000 นะครับ
เออ
ตัวลูกเพิ่น
เออ สวย เอา
เบิ่งมุมไกลๆ บัดนี้
เออ มุมไกลครับ
49,000
ครับ ลุ้นทั้งแม่ทั้งลูก
นี่นะครับ เอาแม่ลูกไว้ครับ เออ นี่เบิ่งข้างนี่พี่น้อง
มาทางนี้ลูก
49
เออ
เอาพี่น้องเห็นชัดบ่ เออ นี่นะครับ ตัวแม่เพิ่นนะครับ F2 งามๆ เลย ถึกๆ ลึกๆ ใหญ่ๆ นี่แหละครับผม
เสือกมันกินดังหน่อยหนึ่งแล้วใส่เมาให้เด้อครับบัดนี้
นะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เสือกกินดังนิดนึงใส่เมาให้นะครับ
ครับ เออ ทางนี้ก็มีร่องรอยการเป็นลัมปีหายเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
ครับผม
นี่แหละร่องรอยก็จะมีส่ำนั้นแหละ
ครับผม
ตัวต่อไปครับ
ครับ ตัวสุดท้ายครับผม
ตัวสุดท้ายตัวนี้ต้องบอกว่า
นางเอกประจำช่องครับ
อันนี้คู่นี้ตะโดนนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าลูกนี่ใหญ่บักคักเลยตัวนี้
เออ
ลูกตัว
เฮ็ดเขาให้แล้วครับ
เฮ็ดเขาให้แล้วบักใหญ่เลยเด้อครับเด้อ
เออ แม่สูง 150
แม่ไส้ 150 เด้อครับเด้อ
เออ
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
กินนมตวดๆ อยู่ เออ บ่อยากให้ลูกกินปานใด
แม่นี่สูงเกือบ 160 พุ้นนี่
ครับ 150 กว่าครับผม
150 กว่านะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้แม่ท้องไหมครับนี่
แม่ท้องว่างครับผม
แม่ท้องว่างนะครับ
ครับผม
แม่ท้องว่าง เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
มาพี่ลูกมา มาพี่ เออ เอา
นี่ลูกตัวบักใหญ่เลยนะครับ
เออ ลูกใหญ่
เดี๋ยวเด้อ เอาราคาเลยคู่นี้เท่าไหร่ครับ
ครับผม เปิดไว้ 47 ครับ
47,000 อันนี้ลูกพ่อใดครับนี่
ลูก KF31 ครับผม
ลูก KF31 นะครับเนาะ
ครับผม
เอานี่แหละ
เอา
ลูก KF31
ปึ๊บ
นะครับ
มาคุ้มที่กินนมแม่
เดี๋ยวเด้อ จะกินนมแม่
เออ
ตัวนี้ลูกงามนะครับพี่น้อง เห็น
ลูกงามๆ เห็น หนังหนาๆ ครับ
เออ เอามาก็ลูก
เขาทำให้แล้ว
เอา ครับผม เหยียบเชือกเจ้าของ เดี๋ยวเด้อ
ให้เหยียบ มาพี่ลูก
เออ
มาพี่ลูก เดี๋ยวจะฟ้าวกินนมลูก รอๆ กันลูก รอๆ กัน
ดึงเอาพี่ครับ ดึงเอาพี่ เออ
เอารอๆ กัน เออ นี่ เออ รอๆ จักบาท รอบาทหนึ่ง
อ่ะ อันนี้ตัวนี้ลูก เอาผู้ใดอยากแยกถามมาเด้อพี่น้อง ลูกบักงามเลยตัวนี้นะครับเนาะ
แยกได้ครับ แยกได้
เอาปล่อยเลยครับบัดนี้ เอาปล่อยเลย เออ นี่ น่าจะเห็นชัดไปแล้วล่ะครับ
ครับผม
แต่ว่าแม่ใหญ่นะครับเนาะ เอาเบิ่งมุมกว้าง
ครับ
กะคอกพ่อน้อยงัวถูกกะมี
ครับผม
มาให้หลายคู่อยู่ครับ โดยเฉพาะแม่ลูก
ครับผม
เรื่องงัวท้องกะมาเอานะครับเนาะ
ครับผม
ก็มีให้แค่นี้มั้ง
มีแค่นี้ครับ มื้อนี้ครับผม
ครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็
ครับ
ขอจบไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ผม